โอเค สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม อยู่กับผม AMSOLO เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับผม อ่ะถ้าใครดูคลิปผมนะครับจะเห็นว่า ฉากเดิมเลย <laughs> ไม่ได้เซตอะไรอัดต่อเนื่องกันเลยนะครับผม อ่าผมอาจจะลง ระยะเวลามันห่างกันแต่ว่าผมอัดต่อเนื่องกันเลย ซึ่งเสียงอาจจะเหี้ยหรืออาจจะดีก็ไม่รู้นะ <laughs> เสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามันดังเกินหรือว่าเสียงมันแตกหรือว่าเสียงมันเบานะครับผม อ่ะเหตุผลที่ผมอัดอีกคลิปหนึ่งเพราะเพราะว่าผมอยากจะให้ดูตัวนี้ อันนี้ผมอัดกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ดี เอส แอล อาร์ สองร้อย ดี ที่ผมเคยอัดให้ดู นั่นแหละนะครับผม ช่วงนี้ผมก็จะเน้นรีวิวของเยอะหน่อยนะครับผมผม มีความคิดในหัวว่าผมจะรีวิว สินค้าที่ผมใช้แล้วก็มัน เอ๊ะมันดีนะมันราคาไม่แพงแต่ว่ามันดีใช้แล้วมันดี ผมเผื่อว่าใครอยากจะหาข้อมูลนะผมผมเป็นคนหนึ่งที่ไปหาข้อมูลในใน Google หรือ YouTube แล้วบางอย่างมันไม่มีให้เราดูเลย สินค้าบางอย่างมันเป็นสินค้าที่นอกกระแส ซึ่งมาดีหาดูยากนะผม หาดูยากจริงๆแต่ก็บางทีมันเป็น แบบว่า เวลาเขาอัดไม้เราดูมันเป็นการปรุงแต่งเกินไปมันเป็นการขายของนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้ขายอะไรนะผมที่ผมขายผมก็จะบอกว่าผมขายนะผมซึ่ง ของที่ผมขายผมก็อาจไปดูให้ให้ดูอันหนึ่งแล้วอ่ะเป็นอันแรกเลยของชิ้นแรกในชีวิตผมที่ผมจะตั้งใจขายจริงๆจังๆแล้วใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะว่าผมจะขายอะไร ตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะ อ่ะตัวนี้ผมขายอยู่นู่น <laughs> ตัวนี้ผมซื้อมา อ่าไม่กี่ร้อยนะผมเป็นขาตั้งกล้องที่ผมใช้อยู่ อ่ะ ยี่ห้อเป็นยี่ห้อจีนนี่แหละส่วนใหญ่ผมใช้ของจีนยี่ห้อนี้เลย นะแล้วมาอะไรก็ไม่รู้ ยันเหรอ ยันทีนยันทิง ยันถิงอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคนะผมยี่ห้อนี้ผมซื้อมา ราคาถ้าถ้ามันผิดก็ขออภัยด้วยนะผมผมจำราคาไม่ค่อยได้แล้วถ้าใครอยากหาซื้อก็ไปไปลองดูใน Shopee Lazada น่าจะมีขายอยู่นะครับผมผมก็ซื้อมาจาก Shopee ละมั้งเนี่ยตัวนี้ ผมใช้ดีเลยนะครับผมตัวนี้ เอามาใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่าใช้มือถือก็ถือว่าดีเลยนี่อันนี้เขาไม่ได้จ้างสปอนเซอร์เลยซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรสักบาทนะผมซื้อมาใช้เองแล้วก็เห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆถ้าอยากจะซื้อขาตั้งกล้องดีๆสักตัวหนึ่ง เพราะว่าขาตั้งกล้องจีนที่เราส่วนใหญ่ที่เราซื้อ โอ้ยผมพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะบางทีมันฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมแต่ว่าผมผมชินแล้วผม เวลาผมตื่นเต้นผมก็จะพูดไวอย่างนี้แหละ <laughs> ยี่ห้อนี้แหละเออครับประมาณนี้แหละมันจะจะมีหลายรุ่นนะครับผม คือที่ผมแนะนำตัวนี้เพราะว่าผมใช้มาหลายตัวแล้วปกติผมก็เป็นคนขี้เหนียวนะไม่ค่อยชอบซื้ออะไรมาใช้สักเท่าไหร่อ่ะเออผมคิดว่าขาตั้งกล้องซื้อมาเป็นพันเป็นหมื่นนะแบบอืม ไม่มีตังค์ จะซื้ออะไรขนาดนั้นผมก็จะซื้อแบบของถูกๆหน่อยฮะแต่ที่ผมใช้มาที่ผมผ่านมาผมซื้อของถูกมาหลายชิ้นแล้วขาตั้งกล้องอ่ะไอ้ที่เป็นสีขาวๆเป็นอลูมิเนียมเป็นตามร้านยี่สิบหรือว่าร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามห้างหรือว่าตามตลาดอะไรทั่วไป คือมันใช้ไม่ดีมันมันใช้แล้วมันวัสดุมันไม่โอเค บางทีมันอาจจะอันตรายต่อกล้องเราเราตั้งตั้งอาจจะล้มได้หรือว่าอะไรก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มราคาขึ้นไปหน่อย เออเออเพิ่มงบประมาณขึ้นไปหน่อยอาจจะไปเล่นสักสามสี่ร้อยหรือห้าร้อยแบบเนี้ย เออคุณภาพมันโอเคนะผมว่าคุณภาพมันเกือบจะมาตรฐานเลยแหละถึงว่าถึงเขาจะบอกว่ามันคุณภาพมันกากก็เถอะนะแต่ผมว่ามันมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วอ่าผมผมใช้ตัวเนี้ยมันเป็นยี่ห้อจีนซึ่งคุณภาพมันก็โอเคเลยมีวัสดุอะไรจับถือเนี่ยคือมั่นคงผมมั่นใจในตัวนี้เลยว่าตั้งกล้องเนี่ยมันไม่ล้มแน่ๆถ้าถ้าไม่ไปสะดุดมันหรือว่าลมพัดแรงๆนะ <laughs> แต่ว่าผมมั่นใจระดับหนึ่งว่าตัวนี้ใช้ดีผมก็ใช้กับกล้องตัวที่ผมถ่ายนี้ด้วยนะผมเวลาถ่ายรีวิวอะไรผมก็จะเอาไปลักษณะที่ผมก็จะเอาไปนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆไปหาดูยี่ห้ออื่นก็ได้ครับมียี่ห้อเยอะแยะมากมายนะผมไปลองเลือกซื้อดู จุดสำคัญที่ผมแนะนำก็คือเพิ่มตังค์ขึ้นไปหน่อยนะผมไปไปเล่นของระดับกลางๆอันนี้อาจจะไม่กลางหรอกอาจจะต่ำเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็ได้มาตรฐานแบบ ไม่รู้มีมาตรฐานหรือเปล่านะแต่ว่าซื้อมาใช้แล้วมันค่อนข้างโอเคถ้าใครอยากซื้อตามเลยแบบเป๊ะๆเลยก็ผมมั่นใจว่าตัวนี้โอเคคุณก็น่าจะโอเคด้วยถ้าผมโอเคนะ ผมว่าผมใช้งานก็ระดับหนึ่งอะนะของมันน่าจะน่าจะดีอยู่ นะครับผม อ่ะประมาณนี้นี่คือขาตั้งกล้องที่ผมใช้นะครับผมเผื่อใครอยากรู้หรือไม่อยากรู้ก็ตามแต่เถอะ อ่ะช่างมันจบแค่นี้แหละบาย